กูจะเอามึงเข้าคุกขบวนการคนใช้ของแกเนี่ยจะเอาเท่าไหร่คู่อยู่ไหนก็บอกว่าเดี๋ยวมันมาไงต้องการอะไรบอกมามันจะได้จบจกมึงจะเอาผู้ไปด้วยมึงจะเอาเงินมึงยังจะจะลูกกูอยู่ไหมมึงจะต้องการอะไรมึงจะอ,อะไรบอกมา แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับกูกูจะเอามึงเข้าคุกกูเป็นแม่ผัวมึงเด็กในท้องมึงอ่ะหลานกูมึงเป็นต่างด้าวที่อาศัยชื่อคนตายหากินมึงจะเอากูเข้าคุกมึงนั่นแหละผิด ก็เข้าคุกไปด้วยกันไงแม่อยู่ข้างๆกันเคยอ,อยากจะถมลายเหยียบหน้ากันค่อยไปว่ากันก่อนในคุกมึงจะให้ลูกมึงคลอดในคุกเหรอมึงจะให้ลูกมึงมีแม่เป็นขี้คุกเหรอมึงอาจจะเป็นลูกที่ดีนะแต่มึงเป็นแม่ที่มึงไม่เคยคิดถึงลูกเลยมีก็มึง